สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ปุ้ยจะพามาแกะกล่องนะคะ Augustinus Bader นะคะตัวนี้เลยนะคะที่เป็นแบรนด์น้องใหม่มาแรงยอดฮิตนะคะ เรียกได้ว่าฮิตมากนะคะแบบดาราฮอลลีวูดดาราดังๆนะคะเมืองนอกนี่คือให้การสนับสนุนแบรนด์นี้อย่างมากนะคะแล้วก็เพิ่งจะมาเปิดตัวในไทยในช่วง ต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี่เองนะคะก็ใครสนใจนะคะไปได้ที่เคาน์เตอร์เลยนะคะของยังพอมีให้ได้เลือกช้อปปิ้งเลือกซื้อกันอยู่นะคะอันนี้ก็ จะมาเล่าแล้วก็แกะกล่องมาให้ฟังนะคะว่าวันนี้ที่พี่ปุ้ยจัดมาของ Augustinus Bader เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวต้องเล่าก่อนว่าแบรนด์นะคะ Augustinus Bader ตัวนี้เนี่ยจริงๆเป็นชื่อของศาสตราจารย์นะคะท่านหนึ่งนะคะที่เป็น ชาวเยอรมันนะซึ่งตรงนี้เนี่ยแต่ดั้งแต่เดิมเลยที่มาของแบรนด์นี้นะคะก็คือเขาทำออกมาศาสตราจารย์เนี่ยทำออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือ เด็กๆนะคะที่ โดนไฟไหม้น้ำร้อนรั่วคือแบบเด็กๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิว นะคะคือแบรนด์เนี่ยไม่ได้ทำมาขายก่อนนะตอนแรกคือทำเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ก่อนสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเอ้ยมันดีมากมันหายเร็วมันได้ผลมากๆนะคะตัวศาสตราจารย์เขาก็เลยผันตัวนะคะมาผลิตสกินแคร์ขายด้วยซะเลยนะคะแต่ว่ายังคงเป็นสกินแคร์ที่มีคอนเซปต์ในการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนทางด้าน โรคผิวหนังอยู่นะคะตรงจุดนี้เนี่ยพี่ปุ้ยคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบทำให้ดาราหรือว่าคนในสังคมดังๆเนี่ยเขาให้การสนับสนุนแบรนด์นี้ก็เลยทำให้แบรนด์นี้เนี่ยดังขึ้นมานะคะส่วนหนึ่งด้วยอีกส่วนหนึ่งคือประสิทธิภาพของ cream นะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆของเขาเนี่ยก็คือมันได้ผลอย่างเห็นได้ชัดจริงๆด้วยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า พอมันได้ผลนะคะแล้วก็ทำเพื่อสังคมเนี่ยก็เลยยิ่งเสริมทำให้แบบ ประสบความสำเร็จใหญ่เลยนะคะอันนี้พี่ปุ้ยเนี่ยติดตามเขามานานแล้วค่ะแล้วก็ เห็นรีวิวของเมืองนอกเนี่ยแบบเยอะมากนะคะแล้วก็เขาเพิ่งจะมาเปิดตัวในไทยพี่ปุ้ยก็เลยจัดมาเลยนะคะ2ตัวด้วยกันนะเดี๋ยวจะไล่ฟังเลยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะคะตัวแรกเลยนะคะที่ใครๆก็ฮิตนะคะก็คือเป็นตัว cream นะคะทีนี้เนี่ยรุ่น cream เนี่ยค่ะมันจะมีอยู่2รุ่นด้วยกันนะคะคือจะมี the cream นะคะรุ่นนี้กับ the rich cream นะคะซึ่ง2ตัวเนี้ยให้คุณสมบัติในการบำรุงนะคะความชุ่มชื้นนะคะทางด้าน moisture ซึ่งเป็น cream นะคะที่ มีเทคโนโลยี TFCH นะคะก็เป็นคุณสมบัติ ที่แบบเป็น cream ที่เข้มข้นมากๆนะคะคือช่วยในการ สร้างเซลล์นะคะ แล้วก็ลดริ้วรอยอย่างเร็วด้วยนะคะ แล้วก็กระชับผิวให้แข็งแรงนะคะ สิ่งที่ต่างกันระหว่างรุ่น The Cream กับ The Rich Cream ก็คือว่า The Rich เนี่ยตามชื่อเลยคือมันจะเหมาะกับคนที่ผิวแห้งมากๆ ต้องการความชุ่มชื้นมากกว่านะคะ แล้วก็ในเนื้อ cream เนี่ยเขาก็จะมีน้ำมันอาร์แกนน้ำมันพิมโรสกับอะโวคาโดด้วยนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยถามว่าบำรุง ความชุ่มชื้นได้ไหมก็ได้ในระดับที่ไม่ได้มากเท่า The Rich นะคะ แต่ก็ไม่ต้องเข้มข้นขนาดนั้นเนาะ พี่ปุ้ยก็เลยตัดสินใจนะคะ ลองเอาตัว The Cream มานะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ลองดูว่าเขาสามารถที่จะใช้ในช่วงของเวลากลางวันได้ไหมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่ปุ้ยมีตัวชุ่มชื้นเนี่ยอยู่หลายตัวมากๆแล้วด้วยนะคะ ก็เลยมองหาอะไรที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับกลางวันนะคะ แล้วก็ผิวพี่ปุ้ยเป็นผิวผสม ซึ่งตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาความชุ่มชื้นมากขนาดนั้น ก็เลยจัดตัว The Cream มาลองนะคะ จริงๆใจอยากจะแบบลอง The Rich Cream ด้วยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวต้องขอ test ดูก่อนว่ามันเหมาะกับเรายังไงแค่ไหน แล้วก็ถ้าหมดขวดนี้เราก็อาจจะตัดสินใจต่อได้ว่าจะต่อที่ The Rich หรือว่าต่อที่ The Cream เฉยๆเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งขนาดของเขาเนี่ยมันมี 3 ขนาดนะคะ มี 50 ml นะ แล้วก็ 30 คือตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ 15 ml นะคะ ก็พี่ปุ้ยเลยจัดตัว 30 ml มาลองก่อนนะคะว่าเราจะโอเคกับ cream ตัวนี้ไหมนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวไปแกะกล่องให้ดูเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะพี่ปุ้ยซื้อมาในราคานี้นะคะ แล้วก็ตอนที่ซื้อเนี่ยจะมีโปรลด 10% นะคะ นอกนั้นก็ไม่ได้มีโปรอะไรเพิ่มเติมนะจ๊ะ เดี๋ยวพามาแกะดูตัวเนื้อ cream กันเลยนะคะ มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ คือด้วยราคาหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็ใกล้เคียงกับร้านพรีที่เมื่อก่อนเนี่ยคือด้วยความที่แบรนด์เขาฮิตมากก็จะมีร้านพรีหลายๆร้านนะคะ pre-order มาได้นำเข้ามาให้ได้นะคะ อันนี้ก็ราคาไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่ว่า ถามว่าร้านพรีถูกกว่าไหมถูกกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อกับทางแบรนด์เนี่ยเราก็จะได้แบบมี benefit อะไรที่มากกว่านะคะ อันนี้ก็แล้วแต่แต่พี่ปุ้ยยังสนับสนุนให้ซื้อกับเคาน์เตอร์แบรนด์โดยตรงนะคะ อันนี้แกะพลาสติกออกไปแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นตัวเนื้อกล่องกระดาษนะคะ ก็มีความแบบเป็น texture นะคะ อันนี้ไม่ใช่กระดาษเรียบๆนะ เป็นกระดาษผิวแบบขรุขระขรุขระนิดนึงให้ feeling แบบ homey homey นะคะ แล้วก็ homey luxury homey อะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวแกะดูข้างในละกัน ดูมี detail อะค่ะนะคะ เปิดฝาออกมานะคะ ก็จะเจอลวดลายของแบรนด์นะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ 30 ml ก็ไม่เล็กนะ เอาจริงนะคะ เปิดออกมาก็จะเจอขวดของผลิตภัณฑ์เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเขียนว่าเป็น the cream นะคะ with TFCH นะคะ เป็นตัว la cream นะคะ Hydra Net นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะสามารถจริงๆใช้ได้เช้าเย็น แต่พี่ปุ้ยตั้งใจว่าจะซื้อมาเป็นตัวบำรุงนะคะในช่วงเช้า เพราะว่ากลางคืนก็จะมีอยู่เซตหนึ่งอยู่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวขอลองเนื้อให้ดูเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราลองเนื้อกันดูเลยดีกว่าเนาะเปิดมานะคะ ฝาผลิตภัณฑ์เป็นแบบนี้คือแบบดูมีความแข็งแรงนะคะ ขวดก็เป็นแบบขวดแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองให้ดูบนมือนะคะนี่ขนาดว่าเป็น cream นะคะ มันยังไม่ถึงขั้น rich นะ เนื้อ cream เขาค่อนข้างข้นเลยค่ะนะคะเดี๋ยววางไว้อย่างนี้นะ เนื้อ cream ค่อนข้างข้นเลยค่ะ แล้วก็เป็นสีขาวข้นเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ texture นุ่มเลยนะคะ เอาจริงพี่ปุ้ยก็ว่า The Cream ก็แบบให้ความเข้มข้นระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย กลิ่นเขาจะแบบทำไมรู้สึกเหมือนขนม <laughs> เอ๊แต่หอมนะ แต่หอมนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็แบบซึมไวมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือไม่เหนอะหนะนะคะเนี่ย คือจริงๆอ่ะ cream ที่แบบมาจากแบรนด์ทางยุโรปหรือว่าทางอเมริกาหรืออะไรอย่างเงี้ย สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ปุ้ยแบบค่อนข้าง concern คือเขาจะมีเนื้อ texture ที่สำหรับเมืองหนาวอะค่ะ ก็ยังกังวลอยู่ว่ามันจะหนักไปไหมถ้าเราแบบเอาตัว moisture เขามาใช้อะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยค่ะ ตัวนี้เลยนะ คือตัว the cream ตัวนี้เนี่ยค่ะ คือเนื้อซึมไวมากนะคะ เนี่ยค่ะ แต่เป็นความชุ่มชื้นแบบเข้มข้นนะ แต่ไม่เหนอะหนะค่ะ เนี่ย คือนิ่มผิวเนี่ยนิ่มชุ่มชื้นเลยค่ะ แล้วเนี่ยค่ะ คือมันไม่มีความมันบนผิวเลยค่ะ อันนี้ชอบนะ Amazing คือเนื้อ cream เมื่อกี้ถ้าใครสังเกตเห็นทันนะคะ คือเนื้อข้นหนานุ่มนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ พอเราทาลงไปบนผิวเนี่ยคือซึมเลยค่ะ ตอนนี้คือ cream ซึมไปหมดแล้วนะคะ แปลว่าตัวนี้ใช้กลางวันได้ดีมากๆแน่นอน ไม่มันแน่นอนนะคะ คือดูได้เลยว่าเนี่ยไม่มีความมันเหลืออยู่เลยนะคะ อันนี้คือน่าสนใจมาก อันนี้พี่ปุ้ยแบบโอเคเลย อันนี้คือเป็นการซื้อแบบไอ้นี่ด้วยนะคะ ไม่ได้ไปที่เคาน์เตอร์ด้วยนะ คือพี่ปุ้ยไม่ได้ลอง texture ก่อน นี่คือแบบอ่านวิเคราะห์ review แล้วก็รายละเอียดของผลิตภัณฑ์ แล้วก็แบบตัดสินใจซื้อมาเลย แล้วก็ปรึกษา BA ทาง LINE แชท LINE ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนุ่มเลยค่ะ อันนี้ชอบมาก อันนี้คือเป็น feeling แรกที่ได้ลองเนื้อ cream ของเขาเลยนะคะ คือแบบเฮ้ยค่อนข้างแบบว้าวนะคะ ไม่มีความเหนอะหนะ ไม่มีความมันเหลืออยู่เลย แต่ว่ารู้สึกได้เลยว่ามันนุ่มนะคะสำหรับตัว The Cream ตัวนี้นะ โหอันนี้ว้าวนะคะ ว้าวมาก เดี๋ยวต้องหาโอกาสไปลองตัว The Rich ด้วยว่าเป็นยังไง feel เดียวกันไหมเนาะแบบนี้ โอเค เดี๋ยวต่อมานะคะ ขอมาต่อที่ตัวนี้เลยนะคะ ตัว The Essence ตัวนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าในส่วนผสมของเขาก็จะมีสาร TFCA เนี่ยค่ะอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลักษณะตัวนี้นะคะก็จะเป็นการใช้เป็นทางถ้าเป็นตาม ข้างกล่องหรือว่าตามแบรนด์เลยนะ ก็จะบอกว่าเป็นโทนเนอร์ใช้กับสำลีนะคะ แต่อันนี้พี่ปุ้ยคุยกับBA ที่เขาแนะนำนะคะ ก็คือนอกจากจะใช้โทนเนอร์เป็นแบบโทนเนอร์ลักษณะโทนเนอร์แล้วเช็ดทำความสะอาดแล้วเนี่ย จะใช้เป็นลักษณะของ essence ในลักษณะของเป็นน้ำตบก็ได้เหมือนกัน คือถ้าบางท่านที่แบบไม่อยากจะใช้สำลีนะคะ ก็สามารถใช้เป็นน้ำตบได้หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ใช้ตัวนี้ตามเป็นน้ำตบได้เลยนะคะ หรือนะคะ BA ยังแนะนำอีกว่าสามารถที่จะแบบใช้ทาก่อนนอนได้เหมือนลักษณะเป็นการมาสก์หน้าเพื่อความชุ่มชื้นได้อีก คืออาจจะต้องเพิ่มเนื้อ essence เยอะขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้แต่ด้วยวัตถุประสงค์ของพี่ปุ้ยแล้วเนี่ยคือตั้งใจที่จะซื้อตัวนี้มาเป็นน้ำตบตอนกลางวันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจัดตัวนี้มานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อ texture เขาเป็นยังไงนะคะ มาเริ่มต้นนะคะตรงนี้เลย แกะกันเลยจ้ะอ้อลืมไปอันนี้นะคะ 100 ml นะ essence ตัวนี้นะคะ แล้วก็ราคาที่พี่ปุ้ยซื้อมานะคะ เท่านี้นะคะ โอเคอ่ะไปแกะกันเลยนะจ๊ะ ลักษณะของกล่องเหมือนกันนะคะ เป็นกล่องกระดาษที่มี texture นะคะ ให้ความรู้สึกแบบ ดูมีความพิเศษขึ้นมานะคะ แล้วก็อันนี้อ่ะดีไซน์ของขวดเขาก็จะเหมือนกันเลยนะคะ โอ้โห ใหญ่มาก 100 ml นะคะ อันนี้คือ 100 ml นะจ๊ะ โอเค นี่ก็คือแบบเป็นน้ำตบนะคะ ขนาด 100 ml นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาลองดู texture เขาว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝาก็ค่อนข้างใหญ่นะ นี่ดู หมุนไหม หมุนนะคะ อันนี้เป็นแบบหมุน เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ตัว essence นะจ๊ะ เราก็เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น texture ของเขานะคะ ก็มีลักษณะเป็นน้ำนะคะ สามารถใช้เป็นน้ำตบได้ เป็นโทนเนอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็มีความเป็นเซรั่มนิดๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นเซรั่มอยู่นิดๆนะ ขอดมกลิ่นนี้ ไม่ได้กลิ่นเลยอะไม่มีกลิ่นเลยนะคะ คือถ้าจะบอกว่าเป็นโทนเนอร์เนี่ย มันพอใช้สำลีเนี่ย มันต้องแบบ มีความ มันไม่แห้งอะค่ะ คือรู้สึกว่าใช้เป็น essence ได้เลยแหละ เอาจริง ใช้เป็นแบบไอ้น้ำตบได้อะค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ นี่จริงๆอะลำดับผิดนะ คือจะต้องใช้ essence ลงก่อน แล้วก็ตามด้วย <laughs> the cream นะ แต่ถึงแม้ว่าจะทำสลับลำดับไปนิดนึงนะคะ แต่เนื้อเขาก็แบบนี้ค่ะ ไม่มีความเหนอะหนะ แต่ผิวนุ่มเลย แต่ผิวนุ่มแน่ๆ นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ซึมลงไปเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ไม่มีละ นะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบน่าจะ work อยู่เหมือนกันนะคะ คือตัว essence เนี่ยมันเป็น คือพี่ปุ้ยซื้อมาเพื่อใช้ในการเตรียมผิวอะค่ะนะคะ ก็ความคาดหวังของพี่ปุ้ยก็คือเรื่องของความชุ่มชื้น แต่ขอว่าไม่เหนอะหนะแล้วกัน ไม่เหนอะหนะในตอนกลางวันเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะพี่ปุ้ยไม่ชอบความหน้ามันหรือว่าอะไรมากมายตอนกลางวันนะคะ ก็เลยจัดตัวนี้มาคู่กันกับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปลองใช้ดูว่า สัก2อาทิตย์เป็นยังไง แต่จริงๆอะเขาบอกว่าแบรนด์นี้เขาบอกว่าแค่ใช้เวลาไม่นานนะคะ คือแบบอาทิตย์เดียวก็จะเห็นผลที่แบบแตกต่าง หรือถ้าเกิดเป็น The Rich Cream นี่คือแบบคืนเดียวเห็นผลเลยรู้เรื่องอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้อยากคาดหวังถึงขนาดนั้นนะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ดูสัก2สัปดาห์แล้วก็จะมาเขียนรีวิวกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่หน้าเพจเหมือนเดิม นะสำหรับวันนี้ก็เอาเป็นว่าพี่ปุ้ยขอปิดคลิปนะคะ ในการพามาดูแบรนด์ใหม่นะคะ ที่เพิ่งมาเปิดตัวเลยนะคะ Augustinus Bader ตัวนี้นะคะ เท่านี้ก่อนเลยแล้วก็ ยังไงนะคะ ก็ต้องขอให้ทุกคนช่วยกันกด Subscribe ให้พี่ปุ้ยด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ปุ้ยแหละนะคะ คือการที่ได้ Subscribe มาสักคนหนึ่งเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่พี่ปุ้ยดีใจ นะคะ ว่าก็มีคนที่แบบยังอยากดูเรามาแบบแกะกล่องมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะคะ ก็ยังไงฝากด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ